เช้ามาเขาก็เรียกไปเรียบร้อย
ก็เหมือนว่าแฟนโชว์วิดีโอคอลกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อะไรเงี้ยเขาเห็นเขาจำได้ต่อคดีกันไป
แล้วก็ไป
ถ้าจะเป็นแบบนี้
เออ
คือมันสนุกอะอยู่พวกนั้นมันสนุกมันทำอะไรก็สนุกขายของก็ได้อะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ใช่ปะพออยู่ๆไปเนี่ยจะด้วยอะไรแล้วแต่มันก็มีเหตุร้ายเกิดขึ้น
อืม อืม
ทีนี้ช่วงหลังจะมีทางภาคอีสานย้ายมาหลายๆเรือนจำหนองคายกาฬสินธุ์เลยอุดรจากขอนแก่นย้ายมาอย่างเงี้ยพอย้ายย้ายมาก็มาตกตามห้องต่างๆและเหตุร้ายมันเกิดขึ้นเมื่อท็อปบ้านฝั่งธนกรณีท็อปท่าพระเนี่ยมีเด็กบ้านอีสานย้ายเข้าไปในห้องแล้วเหมือนจะไปชอบไปไปรังแกเขา
ครับ ครับ อืม
ไปตบต่อยตีสิบแปดบวกใส่เขาทุกวันทุกวันเด็กมันโดนทุกวันทุกวันมันเก็บกดอะไรใดๆไม่ทราบเลยแต่รู้ว่าท็อปชอบทำอย่างนี้
ครับ อืม
เหมือนเราไปมองเขาไม่มีอะไร
อืม
ตรงนี้เขาอาจจะไม่มีอะไร
ครับ
ตรงนี้เขาเสี่ยวตรงนั้นเขาจะไปเฟี้ยวอยู่ฝั่งโขงก็ได้ใครจะไปรู้
อืมอืม
แต่ตรงนี้เหมือนไปรังแกเขาไปบีบเด็กมันจนที่สุดมันทนไม่ได้หรืออะไรใดๆแล้วแต่นะวันนั้นเนี่ยก็คือเด็กคนเนี้ย